พาชมรถเกี่ยวคูโบต้า DC 105X ครับ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 60 1,830 ชั่วโมงครับ ปากคอเออร์เกอร์เลตเดิมนะครับ ตัวนี้คอสปริง แท็กฝั่งซ้ายฉีกนะครับ ฝั่งซ้ายฉีก เล่มพร้อมปี 60 ครับ เครื่องยนต์4สูบอุ้มได้ตันครึ่ง 104 แรงม้าเทอร์โบนะครับ ตัวนี้อุ้มได้ตันครึ่งครับ DC 105X 1,830 ชั่วโมง ย้อนแสงนิดนึงนะครับ สนใจมาทดลองขับได้ที่บริษัทซับโปไพรแทรกเตอร์วาปีจำกัด อำเภอวาปีปทุมครับ จังหวัดมหาสารคาม ส่งฟรี 300 กิโลเมตรครับ ฟรีของแถมอีก 6 รายการ 479,000 บาทครับ 479,000 บาทกับรถเกี่ยวคูโบต้า DC 105X คันนี้ปี 60 ครับ เล่มพร้อม ร้านเปิดทุกวันครับตลอด 24 ชั่วโมงที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม สามแยกวงเวียนทางไปมหาสารคามครับติดถนนสี่เลน 479,000 บาท ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ ขายเป็นเงินสดเท่านั้น ตามสภาพนะครับ ตามสภาพ แล้วพบกันนะครับ